วันนี้มาเยี่ยมบ้านบ้านคุณนายวันนี้มาเยี่ยมบ้านคุณนาย
มาค่ะ
วันนี้มาเยี่ยม
บ้านไทยบ้านงาม
จ้ามามา
วันนี้
บ้านคนดัง
เออ
มาจะ
คนดังมาเยี่ยมบ้านคนคนรวยมื้อนี้
มามา
โพ่นบุ้ย
มามา
บ่กล้าเข้าเด้ มาแต่ก่อนนี่นะ คือคือตูบนี่โอ้ยมาทุกมื้อนี่เป็นคอนโดเลย
มามามา
โอ้ย เจ้าก็รวยโพูดรวยบ่แบ่งพี่แบ่งน้องเด้อตัวนี้
คุณน่ะโอ้ยเนาะ
สมพรปากที่แหละก็บอกที่
สาธุเด้อสาธุเด้อ
<laughs> ไหนสบายดี
ฮะ
อยู่ดีไม่แห้ง
ค่ะอยู่ดีมีแหงอยู่บุรีรัมย์ก็ให้ไหลมาอยู่ผีน้ำกันเด้อ
อืม <laughs> ให้อยู่พุ่นละใหญ่มากนี่
มามามา
นี่มาเฮ็ดหยังอยู่นี่
เปิดอู
ห่วยเอามาแบ่งกันกินกันใส่แล้วเนาะห่วย
อูอยู่หุ่นเลย
โอ้นี่บ้านบ้านคุณนายครับบ้านคุณนาย
มาค่ะมา
โอ้ยให้ได้เหยียบด้วยนะ
มามาค่ะมา
เสียอย่างเดียวปูเสื้อน้ำมันนี่แหละ
บ่แม่นเสื้อน้ำมันค่ะ โอ้เสื้อปูหลานมันแลนเหล่นมันมืนย่านมืน
โอ้มันมือมันบ่
ค่ะ
กระเบื้องอยู่ข้างล่าง
อืม โอ้
เบื้องอยู่ข้างล่าง
เอากับเสื้อน้ำมันตัวล่ะ
หามาดามมาหามาดาม
เออนั่นละ
<laughs> มาบาดมาดามน้ำมันนี่โอ้ย
ว้ายอย่าถ่ายแล้วมาด่าถือหายมาด่าเป็นคนงาม
ปฏิปฏิลงของแต่ของพี่ลงงามๆนี่บอกเราเบิ่งตัวจริงนี่เบิ่งจักอีหยังเป็นอีหยังพี่น้องเอ้ย
ว่าเบิ่งตัวจริงแล้วมันสั่นว่า
เออ
แล้วก็ลงอะมีแต่ลูกมากๆ
มาดามมางามมาดามมาได้แต่งตัว
แม่นบ่
นางค่ะนางนางค่ะนาง
โอ้
มาเบิ่งมาเบิ่ง
อืม
ด้านเขาเอิ้นหยังก่อนด้านหลังอิหยังก่อนใต้ถ้ำนะ
เออเบื้องเบื้องหลังกันได้แล้วเบื้องหลังกันได้แล้วมันว่า
มาค่ะ เชิญครัวมาดามค่ะเชิญครัวมาดามค่ะ
โอ้มาเบื้องขั้วมาถามมันว่า
ค่ะค่ะ
อันนี้มาเยี่ยมบ้านคนดัง
เขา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 ไปเบิ่งเยี่ยมบ้านคนดัง
เออ เขาเบิ่งเยี่ยมบ้านคนดังจังหน่อย
อันไหนมันงามๆเจ้า
อันนี้เพิ่นที่เอาเขามาแต่ในครัวก่อนจักสิมีหยังในครัวนะ
อันไหนงามๆ
ก็คือมาเบิ่งในครัวก่อน
เพจคนดังเจ้า
เออ โอ้
บ่ให้การจ้างโตเลยเนาะมาก
มีมีมีตู้
เออบ้านก็สวยอ่ะ
ได้
มีตู้เย็นนำเด้พี่น้องเอ้ยพูด
เออเปิดเบิ่งเลยค่ะ รับประทานได้ค่ะ
กินได้เห็นบ่นี่
ค่ะ ในตู้เย็นก็รับประทานได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ทางใต้นี่ก็
ค่ะ
เสียอย่างเดียวบ่มีเบียร์เนาะ
มีอยู่ตัวค่ะ
โอ้มีอยู่ไสวะ
มันนี่ดีแล้วค่ะเด้อค่ะเชิญค่ะ
โอ้ครับครับครับช่วงนี้ก็พ่อบ่ค่อยดี <laughs> พักก่อน
เศร้าดีเศร้าดีเลยมันบอกค่ะ
มันเริ่มสิดีหน่อยหนึงไปหาหมอมาเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เดี๋ยวกินข้าวน้ำกันก่อนเด้อค่ะเด้อ
โอ้ยสิได้อยู่กินบ่บุเขาสิไปวังท่าสร้างอีกไปหา
นอกครัวใน
มากับมาเป้าฝ่ามาหยังบุ
หลาน ก็มาจังซี่มาม่วนๆนี่ล่ะมาฟ้าวๆมาโดนหลายเดี๋ยวสิสั่งกันอีกล่ะ
สิสร้างหยัง
ยามใดมึงสิกลับ
สร้างหยังข่อยจะไปกินปลาคอไงบัด
ยามใดมึงสิกลับจักเทื่อบักหลานี่ก็สิว่าแล้วตายแล้วเขาเอ้ย
บ่ว่าเด้ข่อยอยากไปกินมื้อนั้นเจะย่างปลาข่อยอยากไปอยู่คือหยังบ่มีไผขับรถอีหลานหัวแต่มา
บ่ โอ้ มื้อใดเขา
มื้อที่เฮ็ด
วันนั้นปีใหม่นี่ที่เขาย่างปลานั่นปีใหม่เขาเอาลงปีใหม่
จักแล้วมันลงยามใดข่อยก็ว่า เออ
มีหลายอยู่ปลา
แม่นเพิ่งแม่เมื่อเมื่อวานนี่เมื่อวานนี่เพิ่นไปเก็บ
สงกรารสงกรารมาเรื่องสงกรารเนี่ยมามาบาทแล้วล่ะ
สงกรานต์สงกรานต์ไอ้ไปพุ่นตัว ไปลาว
ไปไหน อ๋อไปเที่ยวได้โอ้ยไม่ได้ไปเที่ยวเมืองนอกอีกแล้ว
แม่นบ่ได้เพจเพจเพจคอนเทนต์จากบุรีรัมย์ไปลาว
เออก็แม่นอีหลีนี่ล่ะเนาะแต่แบบเมื่อวานคือจังไปเก็บอัน
เอ
ไปเก็บเครื่องยานางอยู่ใด
เก็บไปยะนางว่านไปหายาอยู่ข้อประดู
ไปหายาของปะดู
อู้ยน่าสิแวะมาหาเอาเฮาแน่ก็บ่แวะเนาะ
แวะจากไหนมาแต่ทั้งพุ่น
เฮ้ยหมู่ว่าไป
เขามาแต่ทั้งพุ่นเขาก็แวะหาเพิ่น
ที่หลังหนูมาหนูเพิ่นแวะเด้อเด้อโอ้ยนางเราบ่มีผัวบ่มีรถลูกเราก็ผู้เดียว
ลงไปหาแล้วดูตอนหัวว่านเอาล่อน
เออ
อยากไปอยากไป
ตาลไปให้เรา
คุณแม่กุ้ง
หาเราอยู่
ไปย่อยๆอยู่ผู้เดียว
นาง
เออ
เฮ้ยหันข้างใส่
มาดามมันย่อยลูก
อันนี้มาดามอันนี้มาดาม เบื้องเบื้องสภาพมาดามเบื้องหลัง เบื้องหลังมาดามเด้อเด้อพี่น้อง
ระวังไปทางหลัง
เออ
ไปเบิ่งในทางหลังพ่อ
เออเนอะ
มาดามเตรียมนมให้ลูกก่อน
เดี๋ยวเบิ่งว่าน้ำตอนที่สวยไปถ่ายตอนที่สวยนี่นะชีวิต
เออ เอ้ย
ก็สดอ๋อ
คนโสดเนาะ
ไหนลูกลูกหลานเดี๋ยวออกมาเลย
บ่มาบ่มาบ่มา
อาจจะเป็นหยังคือ
โอ้เรียนซัมเมอร์
ตี
ไปเรียนซัมเมอร์หลานบ่มา
เตียเตียเข้มบ่มาเว้ย
เจ๊เข้มก็บ่มา
เออ
เตียเข้มบ่ได้มาเว้ยเตียเข้ม
แม่น
มีที่พูดรอๆเปิดเบิ่งเมื่อคืนเอาเจ้าบ่สิว่านั่งกินน้ำกินขนมก็ข่อยอยู่บ่
ซัมเมอร์